ไปแบบบ้านบ้าน บ้าน
จัดแล้วไม่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้มารายงานตัวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีกิจกรรมออกพรรษา
ครับ
ออกพรรษาเนี่ยในขณะนี้เขากำลังเฮ็ดหยังคนเนี่ยบ่ทันรู้เรื่องเนี่ยเหลาใหม่กัน
เฮ็ดรักเทียนครับ
ไม่รักเทียนแม่นครับ
ไม่ลักเทียน
ครับผม
ไม่ลักเทียน
ปักแล้วก็
ไม่ลักเทียนปักเทียนแล้วก็เอาเทียนมัดใส่นี่
แม่นครับ
นะครับอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่อาสมปู่ฤาษีโสรสนะครับเพราะว่า ลูกหลานบริวารได้มาเฮ็ดมาปักมือแรงเพิ่นมีการเวียนเทียนแห่งปี ในฤดูการออกพรรษา มื้อนี้ แอดมินก็เลยมาพร้อมกับ ทางลูกหลานบริวารของปู่
ครับ
มื้อนี้ก็พ่อกับมาพ่อกับฤาษีหยังก่อนเนี่ย
อาจารย์พีทครับ
อาจารย์ผิดคนบ้านไผ่อาจารย์ผิดคนบ้านไผ่เป็นนักข่าว
ครับ ครับ
ประจำอำเภอบ้านไผ่ศูนย์วิทยุบ้านไผ่ได้เนาะ
ครับผม
ทางเขาหรือว่าวัด คุ้มจัดสรรบ่
บ่อัน ถนนไม้อันร้าน อาหาร
เนี่ยมัน
บ่แม่นบ่แม่นร้านอาหาร หยังน้อ
อยู่ท่าน
โฮมฮักโฮมฮักครับ
ห้อมหัก
แม่นอันนั้นเป็นประธาน
โอ้
ร้านอาหารโฮมฮักครับ
อันนี้เป็นศูนย์ข่าวประจำบ้านไผ่เลย
แม่นครับ
ปกตินี่ถ้าบ่ได้นั่นกิจวัตรประจำวันของเฮาก็เปิดอาสม
ครับ
อยู่หม่องใดอาสมบ่ที่นี่
อยู่บ้านเกิงซอย12ครับ
บ้านเกิงซอย12พี่น้องนะ
เป็นสำนักสักยันต์ครับ
สำนักสักยันต์อยู่บ้านเกิงอันนี้ก็บ่ได้แบบว่า คือกิจวัตรประจำวันนี่ก็คือเป็นสำนักสักยันต์แล้วก็ไปงานเขาเรียกว่าสายมูเตลูนี่ก็ไปทุกหม่องทุกบ่อนไปหลายพื้นที่
ครับ
คือมีครูบาอาจารย์นี่ก็หลาย
ครับ
โดยเฉพาะหลักๆนี่ก็คือปู่ฤาษีโสรส
ครับ
นะครับที่มา ว่างๆก็ออกมาเยี่ยมมายามมานั่นมานี่ก็มาซอยกันก็ถือว่ามื้อนี้ทั้งเฮามาพอกันแล้วก็มื้อนี้ได้มาเข้ามาในอาสมปู่ฤาษีโสรส
มาซอยกันอยู่นี่แหละครับ
เพิ่นก็เฮ็ดช่องคือกันพี่น้องนะครับเนี่ยสายมูนี่คือกันเฮ็ดช่องนี่ อาจารย์
อาจารย์พีทครับ
ผิดสายฤาษีนะครับอันนี้สายฤาษีเนาะ
ครับ
อันนั้นเด้นั่นสายหยังนั่น
โอ้ ผมเป็นหลานปู่อยู่นี่นะครับผมเป็นผู้ดูแลอยู่นี่
หลานปู่อยู่นี่ช่องหยังเฮานั่น
เอาผมมีเป็นเพจครับเพจคัมภีร์ลูกพระเวท
คัมภีร์ลูกพระเวท
ครับผม
ช่อง YouTube ผมก็อาจารย์พีทคนบ้านไผ่ครับ
ติดตามมาเด้ออาจารย์พีทคนบ้านไผ่นี่ลึกลับบ่เปิดเผย อยากเห็นความลึกลับ ต้องติดตามเบิ่งอาจารย์ผิดไปยังไงมาจังไดงานน้อยงานใหญ่ไปหมด ยกเว้นงานเดียว คืองานกู้กับระเบิดบ่ไป
บ่ไปแน่นอนครับ
บ่ไปแน่นอน
<laughs>
อาจารย์ผิดเพราะว่ากิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยก็คือการปฏิบัติ การปฏิบัติคำว่าปฏิบัติเนี่ยคือปฏิบัติดี
ครับ
แล้วก็มื้อนี้ก็หลานปู่เพิ่นเฮ็ดเพจเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดช่อง
ครับ
ครับ
เพจมันมีรายได้อยู่ติ
บัวนะครับเฮ็ด
เฮ็ดเพจเพื่อโปรโมท
แม่นครับ
โปรโมทโดยเฉพาะปู่ฤาษีโสรสเนี่ยคนติดตามอยู่ช่องนี้คนติดตามหลาย
ครับ
แล้วก็สอบถามมาไปจังไดมาจังไดเราอยู่จังได ไปบ้านไผ่เราไปลงรถใสไปจังไดจังซี่คนสอบถามมาคนก็มาหาหลาย แต่ช่วงนี้ ปู่เพิ่นก็ มีภารกิจลับเฉพาะเพราะว่าเรากายสังขารเรามาเหมือนมือบ่ได้เนาะ
ครับ
เหมือนมือบ่ได้เราก็เฮ็ดเฉพาะที่ว่าเฮ็ดได้ ลูกหลานเขามาต้องการอยากได้พวกเครื่องรางของขลังพวกของดี
ครับ
แม่นบ่ล่ะ มันกะ การค้าการขายเมืองนอกเมืองหน้าจังซี่
ครับ
พวกสายธุรกิจเนี่ย คันมารับเอาจังซี่ก็มีความมั่นใจค้าขายแม่นบ่
ครับ
ของปู่นี่สิมักซอยคนทางด้านนี้นะเพราะว่าเพิ่นมีเวทมนต์ที่จะลงอักขระในตัวยันต์ในตัวเครื่องรางของขลังนั่นเพิ่นรู้นะครับเรียกได้ว่า ปู่ฤาษีนี่ ก็เป็น ปู่บรมครูใหญ่คันเว้านั่นก็คือใหญ่โลดวันต่อไป
ครับ
ทุกๆหม่องทุกบ่อนเพราะว่าเราสายนี้เราเฮ็ดมาตลอด
แม่นครับ ครับ
นะครับวันนี้อาจารย์พิษนี่ก็ มาอยู่น้ำปูนี่โดนมาได้จักปีแล้ว
โอ้เป็น10 ปีแล้วครับ
10 ปีเลยเด้นี่ ตะกี้ว่าท่านได้เป็นฤาษีเต็มตัวได้ว่าท่านได้บวชได้ตะมาเนี่ยเนาะ
ครับ
บวชจักปีแล้วบัดนี้บวชน้ำปูนี่
ได้9 ปีแล้วครับคันบวชฤาษีแล้วครับ
บวชฤาษีเนี่ยได้9 ปีแล้วสักยันต์ได้ป่ะเนี่ย
สักยันต์ผมสักตั้งแต่ผมอายุ15 ปีผมครับ
โอ้ย
ตอนนี้ผมก็สิ40แล้วครับ
ป๊าดโธ่ สักยันต์บ่แม่นธรรมดานะครับ
ผมเรียนทางสาย หลวงพ่อเปิ้นวัดบางพระครับ
นั่น
แล้วก็สายพ่อแก่ครับ
สายพอแก่สายพอเปิ้น โอ้บ่ธรรมดาเด้เนี่ย
แม่นครับ เรียนทางกรุงเทพเพราะว่าแต่กี้สำนักสักยันต์ผมอยู่กรุงเทพมหานครครับ
เอาคือได้ย้ายลงมาอยู่พี่
มาย้อน โคอันนั้นว่าแม่นอันน้ำท่วมครับ
น้ำท่วม
น้ำท่วมปี 54แล้วก็มันอยู่มาอยู่มามันบ่มีหยัง
เป็น
มันต้องต่อเติมบ้านอีกหลายอย่างเด้อเทิงหลายแนวก็เลยย้ายมาอยู่ บ้านไผ่เฮานี่ก่อนโควิดปีเดียวหนึงครับ
เป็นคนบ้านไผ่โดยกำเนิดบ่
บ่ครับ
เป็นคนทางไหน
แม่ผมนี่คนทาง ทาง เมืองพ้นครับ แม่ทางเมืองพ้น
พออยู่บ้านไผ่
บ่ครับพ่อเลี้ยงครับอยู่บ้านไผ่พ่อเลี้ยงอยู่บ้านไผ่
เอาคือได้มาอยู่บ้านเกิง อ๋อ
แม่น พ่อเลี้ยงแต่ว่าพ่อแท้ๆนี่อยู่ยโส ครับ
ศูนย์สักยันต์ทั้งเจ้าของนี่ตั้งอยู่บ้านเกื้องเนาะ
ครับบ้านเกื้องซอย12ครับ
ซอย12 คัน13เนี่ยซอยไปวัดอาจารย์ศาสตร์เลยเนาะ
แม่น แม่นครับ
กะอยู่นั่น ขั้นผู้ใดหรือวัยรุ่นหรือคนเฒ่าหรือคนหยังไปใช้บริการส่วนมาก
ก็มีทุกวัยเลยครับ
มีถูกวัย
ครับข้าราชการก็มี
โอ
ครับตำรวจทหารหมอพยาบาลมีเบิดครับมีทุกรูปแบบครับ
้ บัดนี้สิถามจักหน่อยบัดนี้
ครับ
เรื่องสักยันต์นี่บ่รู้สักยันต์นี่เขามาสักเนี่ยเพื่อ
เมตตามหานิยมครับ
เมตตามหานิยม
ครับผม
ในตัวตนของเขาเอง
ครับแม่นครับ
บัดนี้เขาถามก่อนว่าการสักยันต์เนี่ย ถ้าเจ้าว่ามีความเมตตาในตัวตนสักยันต์ไปเนี่ยมันบ่เกิดประโยชน์เด้แต่ว่าคนคนนั้นต้องให้ถือ
มีข้อถือครับ
มีข้อจำกัดในถือเนาะ
แม่นครับ
ผิดศีลผิดธรรมผิดนั่นก็บ่ได้ในการสักเนี่ยมันสิว่าหรือจังใด
มันมีข้อห้ามของครูบาอาจารย์ไว้อยู่ครับ
อ๋อ
แม่นแต่ว่าคันห้ามหลักๆเลย ห้ามหลักๆเลยคือห้ามลบหลู่คุณบิดามารดา ลบหลู่คุณครูบาอาจารย์
นี่คือข้อหลักเลย
ครับแล้วก็ห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขา
นี่
ครับตัวหลักเลยครับ
แหละก็เลยอยากถามเบิ่งจังซี่ล่ะว่าบ่แม่นสิมาสักเด่นสักงามเด้แม่นบ่ล่ะ
บ่แม่นครับ
สักนี่ก็เพื่อ สักเขาสิได้รู้จักเปิดไล่ออกสิว่าศิษย์มีครู
ครับแม่นครับ
จังนั้นแม่นจังวัยรุ่นจังซั่นเนี่ย สัก
เออเอาผลงานมาโชว์นะ
ฮะ
ก็นี่ล่ะผมซักให้
นี่สักจังซี่สักเต็มตัวบ่นี่เป็นจัง
ผลงานมา
แม่นครับอยู่ข้างหลังครับ
ไดนี่ ครับเปิดเบิ่งแผ่นหลังกันนะ
เอาเตะมาเบิ่งกันนะ เตะ
เปิดเบิ่งแผ่นหลังให้แหน่
เอาอ่อน
มันไอ้มาเบิ่งของอัน
ข้างหลัง เดิน
มาเบิ่งของไอ้ครูบาอาจารย์นี่เบิ่งดูนี่เบิ่งแผ่นหลังดูมันเป็นไดนี่โอ้นี่ที่ฝีมือแม่นบ่
ซ้ำมันล่ะ ครับแม่นครับเบื้องหลังเลยครับ
โอ้ เอาบ่แม่นฝีมือกับมันธรรมดาตัวนี้
ครับ
ป๊าดโธ่ มีฮอดพิฆเนศมีฮอดหาแถว
ครับ
มีฮอดหนุมาน
ครับ
อยู่ทางหลังคือหยังหั่นน่ะ
เสือครับเสือเลี้ยวหลังครับ
เสือเหลียวหลัง
เป็นเกี่ยวกับอำนาจแล้วก็เป็นเสน่ห์นำครั้บ
โอ
เป็นเมตตานำ
นี่คือลงเรียบร้อยแล้วทั้งหน้านี่ได้บ่ที่มี
ข้างหน้าบ่มีครับข้างหน้าเป็นสวยงาม
บ่ได้เกี่ยวอันนั้นทั้งหน้านี่คือความสวยงามมันซื่อ
แม่นครับ
น่ะ
ข้างหน้าร่องเข็มครับ
เขาโอ้ข้างหน้าร่องเข็ม
แม่น
ครับนี่คือผู้ที่มี การปฏิบัติมี ในการที่ให้มันถูกต้องเขาเรียกว่า
ครับ
ยันพวกหมู่นี้ก็ป้องกันตัวได้ป้องกันพวกศัตรูคำว่าเสียเหลียวหลังเนี่ยมีความหมายเด้บัดนี้
ได้
ตีความหมายเสียเหลียวหลังให้เบิ่งได้บัดนี้ให้ฟังนะพี่น้องสิได้เรียนรู้หาผู้ใดต้องการอยากจะมาสายนี้บ่ว่าจะเป็นวัยรุ่นบ่ว่าจะเป็นพระ ส่วนมากเป็นพระเนาะ
แต่พระผมบ่ซักให้ครับ
บ่สักเสีย
ครับผมถือว่า
เพิ่นสูงกว่า
แม่นครับสูงกว่าแล้วผมถือว่า เฮ็ดให้พระสงฆ์เลือดออก มันผิดครับคันเรียนดีๆครับเรียนเข้าไปลึกๆครับ
แน่ นี่ แม่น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 ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วนี่คือบ่แม่นเฮาสิสักซุ่มสี่ซุ่มห้าเฮาใส่
แม่น
ดุลพินิจแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการที่จะกลั่นกรองดีๆเพราะว่าพระนี่ก็ถือศีล 227ซักออกไปเลือดตกยางออกนี่ก็เฮาก็จะเป็นบาป
แม่นครับ ครับเป็นบาปครับ
เออ
เป็นบาปตกนรกแน่นอนครับ
แม่นแม่นแม่น
คันเอาเรื่องคัน ศึกษาเข้าไปลึกๆเลยไหมครับ
ครับ นี่คือหลักการที่ถูกต้องนะครับพี่น้องบ่แม่นสิสักซุ่มสี่ซุ่มห้าเพราะว่าเห็นแต่ว่าจะแก้เงินได้แล้วความสวยงามได้แต่คนมานั้นสิหลายขอร้องแม่นขอร้องปานใดคันเฮาเฮ็ดบ่ได้คือเฮาฝืนบ่ได้ฝืนครูบาอาจารย์บ่ได้
ครับ
เนาะ ความสักลงไปในอักขระในลงไปในรายละเอียดนี่มันก็สิศักดิ์สิทธิ์ขึ้น
แม่นครับ ยามสิสักก็ต้องเสก ก่อนครับ
นี่
ครับยามสิสักก็ต้องจุดธูปจุดเทียนไหว้บอกตั้งแต่องค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาฮอดพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮานี่ครับ
มันก็ต้องมีแนวเว้าแนวจาเนาะ
แม่นครับ
ก่อนเฮาสิเฮ็ดนี่บ่แม่นว่าเฮาคิดอยากเฮ็ดเฮาคิดอยากมาแต่งตัวแบบคือฤาษีเฮ็ดจังไดก็ได้จังซั่นจังซี่เด้อสักลายเป็นมาแต่งตัวบ่มีครูบาอาจารย์
แม่นครับ
ก็เปล่าประโยชน์
ยามสิก่อนสิสักให้ลูกศิษย์เข็มก็ต้องเป่าเข็มก็ต้องกลึง
อ่า เออ
เข็มก็ต้องเสกครับ แล้วก็หมึกก็ต้องเสก หนังคนก่อนสิสักก็ต้องกลึงก่อนครับ
อ๋อ
ต้องเสกก่อนครับ ต้องกลึงเหมือนคันเว้าง่ายๆตามภาษาชาวบ้านคือขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเขาก่อนครับ
เออ
แม่นครับเขาสิสัก
โดยเฉพาะเสียเหลียวหลังนี่ เสียเหลียวหลังนี่คือความขลังของมันมนต์เสน่ห์ของมันคือเป็นหยังคือจังเหลียวหลังคือบ่เดินหน้า
มันเป็นเรื่องอำนาจเรื่องเมตตาครับ
อำนาจเพื่อเมตตาแล้วก็ป้องกันภัยทั้งหลังพร้อมเนาะ
แม่น แม่น แม่นครับ แม่นครับแม่นถูกต้องครับ
ระวังภัยหน้าหลัง นะครับ <coughs> ตัวหนุมานเนี่ยหนุมานเนี่ยเฮาเห็นทั่วไปแล้วล่ะ
แม่นครับ
เพราะว่าหนุมานเนี่ยทุกคนถ้าสักยันต์เนี่ยคันบ่มีหนุมานเนี่ยก็ คือหนุมานในตัวหลักเป็นหัวใจในการสักยันต์เลยล่ะ
ครับแม่นครับ
ยันต์หาถงหาแถวอย่างเนี่ยหนุมานมาก่อน
แม่นครับ
ผู้ใดสักหนุมานเป็นนี่ ก็ถือว่า
หนุมานก็สิเป็นซุ้มแคล้วคลาดเป็นเสน่ห์คือกัน
ครับ ฝากช่องนี้ไว้อยากติดตามเบิ่ง อาจารย์เพิ่นอยู่หม่องใดทักเข้าไปเบิ่งช่องของเพิ่นชื่อช่องหยังฝากช่องอีกเทื่อนึง
ช่อง YouTube นะครับช่องอาจารย์พีทคนบ้านไผ่นะครับ
เอ่อ
หรือเพจของผมคือ สำนักสักยันต์อาจารย์พีทบ้านเกิ้งครับ
ครับ บัดนี้ก็คันอยากติดตามรายละเอียดต่างๆของเพจของปู่ฤาษีโสรสผู้ใดอยากมาติดตามเพจของเฮา
ก็มีสองช่องทางครับ มีเพจปู่ฤาษีโสรสเลยครับ
เออ
ไปปู่ฤาษีโสรส
พิมพ์เข้าไปเพจปู่ฤาษีโสรสแล้วก็มี Facebook
ครับผม
ของปู่ฤาษีโสรสนำนะครับเพื่อผู้ใดต้องการอยากติดต่อสอบถามกับหลานเพิ่นโดยตรงอยากได้ พวกเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังค้าขายหยังก็แล้วแต่ถามเลยลงรายละเอียดให้อย่าง
ครับผม
เข้าใจง่ายๆนะครับ ส่วนอาจารย์พีนี่กะเพิ่นก็อยู่บ้านไผ่บ้านเกิงหาบ่ยากถามผู้ใดก็รู้จักหมดบ้านเกิง
ครับรู้จักครับ
ในพิธีกรรมพิธีการนี่หยังก็แล้วแต่นะพ่อกับอาจารย์สนชัยตลอดพ่อกับแอดมินตลอด
ครับ
นะครับไปร่วมพิธีหม่องใดจังซี่ นะครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้เฮามาพ้อกันอยู่ที่อาสมปู่ฤาษีโสรส มาเตรียมความพร้อมมื้อแลงเนาะ
ครับ
เตรียมความพร้อมมื้อแลงแต่มื้อแลงหลายผู้หลายคนศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ของปู่ฤาษีโสรสก็สิเข้ามา
ครับ
พาเวียนเทียนในสายฤาษี
ครับ
สายวัดก็ไปวัดเนาะ
ครับ
สายฤาษีเฮาก็มาเฮ็ดอยู่ นำครูบาอาจารย์ก็ถือว่า เฮามาเฮ็ดไว้เพราะว่าเราเฒ่าแล้วเราก็ว่านั่นแล้วแต่ไผสิเฮ็ดเอานั่นละว่า
ครับ
แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดแล้วแต่ผู้ใดสิทำเอาเฮ็ดมาแล้วล่ะเฮ็ดให้ลูกให้หลานสืบนำพ่อก่อนนำครูผู้ใดอยากเฮ็ดก็ทำไปว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอย่าลืมกดติดตาม ของสายฤาษีนำของไอ้เพจนำแล้วก็กดไว้นะครับแล้วก็ซอยกันแชร์ไปเพราะว่าอย่าลืมเข้าไปเบิ่งช่องของเพิ่นนำ ช่องของเพิ่นเนี่ยมันสิมีหลายอย่างที่เพิ่นลงไว้รายละเอียดไว้แล้วแล้วก็กดถูกใจนำเด้อ กดถูกใจนำ นะครับช่องของเฮาเนี่ยช่องตามฮอยอารยธรรมเนี่ยเฮาสิตามไปเรื่อยๆ เฮาสิเปิดโอกาสให้ทุกท่านทุกคนได้เรียนรู้เพื่อเป็นช่องทางเพื่อเป็นความคิดในการ ที่เฮาเบิ่งหลายๆอย่างหลายๆแนวว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดเบิ่งช่องนี้เพิ่นสิบอกแบบใดแบบใดนี่คือการที่อาจารย์สนชัยตั้งช่องตามฮอยอารยธรรม สายมูเตลูสายนั่นสายนี่สายความบันเทิงสายศิลปินเก่าๆดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่อย่างเฮามันสิอยู่ในนี่หมด
ครับ
จังมื้อนี้เฮาก็สิได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสักยันต์ เกี่ยวกับเรื่อง หลายๆอย่างคันเฮาเข้าไปเบิ่งในหั่นเฮาก็ถือว่ามื้อนี้เฮาเปิดตัวเป็นทางการฝากให้ทุกท่านทุกคนเข้าไปเบิ่ง บ่ว่าจะเป็นวัยรุ่นบ่ว่าจะเป็น ผู้เฒ่าผู้แก่ต้องการอยากเบิ่งว่าลูกกูไปสักยันต์มันสักเพื่อหยัง
ครับ
มันมักแบบใดหยังแบบใดจังซี่เฮาสิได้เรียนรู้ ผู้ลางคนนี่ คือจังไอ้นักมวยคือกันน่ะคือไปเวทีแล้วเขาสักเพื่อหยังนั่นน่ะ
ครับ
หนังเหนียวอันตัวเขาว่านั่นแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
ไปเบิ่งแผ่นหลังขึ้นไปทั้งเวทีมวยน่ะมวย คันขึ้นไปเนี่ยข่มอำนาจเขาบ่เด้บางเทื่อแม่นบ่ล่ะมันอาจเป็นจังซั่นสายนักมวย
แม่นครับ
นะครับมื้อนี้ฉะนั้นแล้วมื้อนี้3คนเฮาลาไปก่อนพ้อกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ